ขอบคุณครับคุณพรเทพลายเบญจรงค์ครับ มาดูในด้านหน้าของ gate start ตอนนี้ครับ นี่คือรายการ FMSCT Thailand Supercross สองพันยี่สิบสอง เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ แปด ครับ นี่คือรุ่น แปดสิบห้า ซีซี อายุไม่เกิน สิบห้า ปี หมายเลข หนึ่งห้า นั่นคือพันธการบุญชาลีครับ จากวังน้อยมอเตอร์ครอสสนามหนองว่าอีเดมิสึบริษัทอัมพันธ์การช่างบุรีรัมย์ หมายเลข หนึ่งเก้าณัฐพลคำชูยามาฮ่า เค สี่สิบห้า แม็กซิมาร็อกช็อปซีอาสมุนไพรพรหมรังสี สมบัติทัวร์จัดวันกรุงเทพ หมายเลข สองหนึ่ง ธนวัฒน์ใจสมุทรจากจังหวัดสตูล หมายเลข สี่สิบห้า ณัฐวุฒิสุขสวัสดิ์หรือว่าน้องใหญ่จากจังหวัดระยอง และหมายเลข เจ็ดเจ็ด ภัคพลบุญทาขันแก้ว น้องรถดำจากบีบอยระยอง ระยอง ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี พี ซี วาย จ่าเอพิษณุโลกระยองนี่ครับ ทั้งหมดมี ห้า คนและ ห้า คันด้วยกันครับ เกมการแข่งขันในรุ่นนี้ต้องบอกว่าต้องจับตาดูให้ดีครับ หมายเลข หนึ่งห้า และ หนึ่งเก้า รวมถึงหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ครับ นี่คือเกมความมันในรุ่น แปดสิบห้า ซีซี อายุไม่เกิน สิบห้า ปี
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นล้อโตนะเพราะว่าเราแบ่งให้เป็นรุ่นล้อเล็กด้วย
ครับ
นะครับในส่วนของนักแข่งนี่ก็แบ่งกันไป
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะอายุนะฮะใกล้เคียงกันแต่ความสูงต่ำนี่ต่างกันนะครับก็เราไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบดังนั้นคนที่สูงกว่าหรืออายุมากกว่าก็ต้องขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับว่าเป็นในส่วนของความยุติธรรมนะครับความเสมอภาคในการแข่งขันนะครับถึงจะมีจำนวนรถเท่านี้นะครับเราก็ให้โอกาสทุกคนได้สู้กันอย่างเต็มที่เลยนะครับเราจะมาชมการแข่งขันครับรุ่นนี้ทำการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะสิบห้าปีนี้เจ็ดนาทีกับอีกสองรอบสนาม สามสิบวินาทีครับโดยโอโคกรวด ยกขึ้นมาแล้ว สิบห้าวินาทีครับพร้อม เอาละครับห้าวิเมื่อไหร่เดินออกแล้วก็ ตัวใครตัวมันละครับ ไม่รู้แล้วครับว่าใครจะขึ้นมาตรงนี้ต้องบอกว่าตัวเต็งนั้นก็ ต้องมาลุ้นนะครับณัฐพลคำชูกับพันธการบุญชาลีหมายเลขสิบห้ากับหมายเลขสิบเก้าดูครับโค้งแรก น้องกันน้องคิ้วอ้าวน้องกันได้โค้งในครับเอ้าแต่เป็นหมายเลขเจ็ดเจ็ดครับภัคพลบุญคาขันแก้วกับชิงในเข้าไปก่อนโอ้โห ตาอินกับตานาแย่งกันโอ้โห เอาละสิถ้าแบบนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับภัคพลบุญทาขันแก้วจากบีบอยระยองจังหวัดระยองนะครับ อ่าน้องรถดำโอ้โหชื่อดีด้วยนะรถดำถ้าคุณรถดำผมก็รถเกตแล้ววะ <laughs> เชิญคุณนัทครับ
เอาละครับต้องจับตาดูกันให้ดีครับตอนนี้เกมนั้นเปิดหัวมาแล้วครับแม่ผู้นำณขณะนี้ต้องบอกว่าแม่หมายเลขหนึ่งเก้าครับและตามด้วย แม่หมายเลขสี่สิบห้า แม่แล้วก็ยังมีคิวพัฒการบุญชาลีครับอยู่ในตำแหน่งที่สามครับ
สนามของเรานี่ค่อนข้างนะฮะจริงต้องบอกว่าไม่ได้ค่อนข้างที่จะแบบ การขับขี่เนี่ยทุกคนนั้นเนี่ยบอกว่าชอบนะฮะแล้วก็ในรูปแบบถึงที่จะเห็นเป็นเม็ดๆเนี่ยไม่ใช่หินนะ
ครับ
อ่าเป็นลักษณะของดินมีความแข็ง
ครับ
นะฮะถ้าเหยียบไปเรื่อยๆเนี่ยรถเหยียบไปเรื่อยๆเนี่ยจะแตกออกเป็นทรายก็เขาจะบอกว่าเป็นบ่อลูกรังก็เชิงๆนั้นแต่ว่าไม่เป็นหินนะคุณนัทนะ
ครับ
อ่าดูแบบนี้เหมือนเป็นเม็ดๆแต่จริงๆแล้วพอโดนน้ำเห็นไหมแตกออกเป็นฝุ่นเป็นทรายหมดเลยนะ สนามนี้ค่อนข้างที่จะ happy กันทุกคนนะครับอ้าว
มาดูผู้นำณขณะนี้ครับหมายเลขหนึ่งเก้าณัฐพลคำชูครับตามด้วยหมายเลขเจ็ดเจ็ดภัคพลบุญทาขันแก้วและตามด้วยหมายเลขหนึ่งห้าพันธการบุญชาลีครับ
หมายเลขสิบเก้า
แม่ต้องดูครับว่าพันธการบุญชาลีนั้นจะขยับขึ้นมาที่จะขึ้นหมายเลขเจ็ดเจ็ดภัคพลได้หรือเปล่าครับต้องดูครับความร้อนแรงของคิวพันธการต้องบอกว่าทีมวังน้อยมอเตอร์ครอสนั้นแม่ทำเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีครับ และที่เห็นในจอมอนิเตอร์เดียวกันตอนนี้ครับเอาแล้วครับหมายเลขหนึ่งเก้านั้นต้องหนีการไล่ล่าแล้วครับ คิวพันธการนั้นก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
ดูตอนนี้นะครับสำหรับภัคพลบุญทาขันแก้ว โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันลักษณะของการขับขี่ของภัคพลบุญทาขันแก้วกดคันเร่งนี่ถึงจะหลุดมาในตำแหน่งที่สองแต่ว่าคันเร่งยังหนักเหมือนเดิมนะยังกดแบบหนักๆยังกดแบบเต็มๆคันเร่งตรงนี้หมดปลอกแบบนี้ตำแหน่งที่สามต้องบอกว่าคิวบรรณาการเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยจริงๆต้องบอกว่าไม่ไม่ได้ไล่กันง่ายๆครับแต่ว่าโอกาสก็ไม่แน่ครับเพราะว่า ความแม่นยำแล้วก็ความร้อนแรงของคิวพรรณการนี่ก็ไม่ปกติไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะฮะ ดูครับภัคพลครับ คิวพรรณการยัง ตามติดอยู่ถ้าติดอยู่แบบนี้หากภัคพลเสียหน่อยเดียวนะเอาเอาไปหยุดอยู่ตรงแบงค์หน่อยเดียวนะเอาเป็นเรื่องเลยนะเอาสิเอาอ่ะเอาสะดุดหินนะ ดูกันต่อไปครับลักษณะของการขับขี่แบบนี้นะครับสำหรับภัคพลบุญทาขันแก้วจากบีบอยระยอง ไอ อาร์ ซี ดี ดี พี ซี วาย จากเอพิษโลก ทีม ไอ อาร์ ซี ซะด้วยนะครับสำหรับ ภัคพลบุญทาขันแก้ว เอาละครับยังเดินคันเร่งได้ แบบเต็มๆครับ รูปแบบสนามของการที่เราได้เห็นว่าพื้นแทร็กของการแข่งขันนะครับในรูปแบบนี้นี่เปิดคันเร่งแบบกันเต็มเลยทีเดียว รุ่นนี้กับการแข่งขัน แปดสิบห้า ซีซี นะครับเป็นล้อโตนะถ้าพูดแบบ ที่รู้กันก็ล้อโตถ้าพูดแบบ ภาษาอังกฤษก็ บี ดับเบิลยู Big Wheel
ครับ
อ่าเอาละครับ ติดมาแล้วสิครับตอนนี้รู้สึกหมายเลขสิบเก้าจะหนีไม่ห่างนะ
ใช่ครับตำแหน่งที่สองนั้นตอนนี้ก็ขยับเข้ามาใกล้ครับรวมถึงหมายเลขหนึ่งห้าด้วยก็พยายามที่จะขับเข้าเข้าเข้ามา
เออ เกิดอะไรขึ้น ไปไปทั้งไกลแล้วทำไมอยู่ดีๆกลับกลายเป็นใกล้เข้ามา ไปห่างแล้วกลับใกล้เข้ามาเอาสิเอาสิหมายเลขสิบเก้าน้องกัน เอาแล้วสิครับตอนนี้ต้องบอกว่าหมายเลขสิบเก้าณัฐพลค้ำชูตอนแรกเรานึกว่าจะยืดระยะห่างออกไปแต่กลับเหมือนหยุดนิ่งนะครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดกลับโดนไล่เนี่ยทำให้ต้องหนีพัฒการบุญชาลีระยะห่างระหว่างนะน้องกันนะครับณัฐพลค้ำชูกับตอนนี้ภคพลบุญทาขันแก้วกลับกลายเป็นติดกันเข้ามาแล้วสามคันเลยทีนี้อ่า
และระยะห่างนั้นก็
ที่สี่ที่ห้าห่างเนาะ
ระยะห่างก็ใกล้เคียงกันครับ ระหว่างที่หนึ่งถึงที่สองและที่สองถึงที่สามนั้นระยะเท่ากัน นะต้องดูกันว่า นี่ครับ ณัฐพลคำชูนั้นจะประคองในเรื่องของตำแหน่งตรงนี้ได้หรือไม่ นะฮะต้องดูแล้วตอนนี้หมายเลขเจ็ดเจ็ดภัคพลนั้นขยับเข้าใกล้ นะครับ ส่วนพันธการบุญชาลีนั้นก็พยายามที่จะแหม่ไล่เข้ามาครับนี่ฮะ หนึ่งเก้าครับ ณัฐพลคำชูครับ เนี่ยจังหวะนี้ต้องบอกว่า จังหวะที่หนึ่งและที่สองนั้น เทียบเท่ากันเลยครับที่สามหมายเลขหนึ่งห้าพันธการบุญชาลีนี่ก็ พยายามที่ไล่ขึ้นมาครับแต่จังหวะนั้นต้องบอกว่าช่องว่างระหว่างหนึ่ง สอง สามนั้นยังมีให้เห็นอยู่ครับไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวได้
แต่ว่าในส่วนของพระพลบุญทาขันแก้วนี่ต้องหนีในส่วนของ ไล่เข้ามาติดเหมือนกันนะ
อ่า
ไล่เข้ามาติดเริ่มเหมือน ด้านหลังนี่โอ้โหพันธการบุญชาลี อ้าวกลับเป็นระยะห่างออกไปอีกนะครับเออเป็นช่วงๆนะ รุ่นนี้ต้องบอกว่านักแข่งนี่เหมือนเหมือนในบางครั้งนี่ขอพักหายใจแป๊บหนึ่งในบางครั้งแบบไล่เข้ามาที่ติดๆแล้วอยู่ๆขอพักหายใจอีกแป๊บหนึ่ง อ่ามีแบบนี้ด้วยมีลูกฮึดนับหนึ่งฮึดนับสองฮึดนับสาม โอ้โหและขณะนี้ครับในขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมการแข่งขันครับกับ FMSCT Supercross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่แปดนะครับสนามมูลนิธิรัชกิจประการมนตรีถนอมแกรนด์แคนยอนอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าในเกมการแข่งขันนั้นนะครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ เอ็น เอส ดี เอฟ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ FMSCT สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย MSAT สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย ทีเซป สำนักงานส่งเสริม การจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าโดยบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดน้ำมันเครื่องอิเดมิสึบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดผลิตภัณฑ์ยางบริสโตนโดยบริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัดผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี โดยบริษัทอินโนเวลับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์โดยบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่โดยบริษัทสยามซัสเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดครับ
ครับตอนนี้ครับเหลืออีกสองนาทีเท่านั้นครับ
สองรอบ
สองรอบครับ
ยกขึ้นแล้วครับ
นี่
สองรอบยกขึ้นแล้ว เอาละครับอีกไม่กี่เมตรแล้วนะครับตอนนี้ อีกไม่กี่เมตรนะครับรวมระยะทางทั้งสิ้นนะครับสองรอบสนามนี่ถ้านับเป็นเมตรเนี่ย ถึงไหม สองกิโลไม่ถึงนะ
ไม่ถึงครับ
อ่าหนึ่งโลเศษๆเนาะ
และหมายเลขสิบห้าคิวพันธการบุญชาลีนั้นก็พยายามที่จะไล่ครับ ในช่วงของสองรอบสุดท้ายนั้นต้องดูกันว่าคิวพันธการนั้นจะสามารถที่จะขึ้นหมายเลขเจ็ดเจ็ดภัคพลบุญทาขันแก้วได้หรือไม่ครับ และผู้นำณขณะนี้ยังเป็นเขาคนเดิมครับหมายเลขหนึ่งเก้าณัฐพลค้ำชู
กล้องของเราไม่ได้จับที่ณัฐวุฒิสุขสวัสดิ์หรือ ธัญวัฒน์ใจสมุทรเลยนะครับเพราะว่าหนึ่ง สอง สามตอนนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะ เอาละครับ รอบสุดท้ายของผู้นำแล้วนะฮะหมายเลขหนึ่งเก้าสำหรับน้องกันครับณัฐพลค้ำชูครับจาก ยามาฮ่า เค สี่ห้า Maxima Rock Shop ซี ซี อาร์ จัดวันสมุนไพรพรมลังสีสมบัติทัวร์
นี่ครับกล้องยังอยู่ที่เขาครับ และก็เหลือเพียงไม่ถึงหนึ่งรอบสนามสำหรับ หมายเลขหนึ่งเก้า นะครับขับขี่รถยามาฮ่า เสื้อชุดสีน้ำเงินนะครับที่ผู้นำณขณะนี้ครับ
รอบนี้ top form น่าดูนะสำหรับน้องกันเข้าที่หนึ่งสองรุ่นเลยนะ
อือหือก็เป็นเพราะ
เข้าล็อกเข้าล็อก
ถึงเวลาของเขาครับที่จะต้อง
เข้าล็อก
เจิดจรัส
แต่วันนี้เนี่ยเบอร์เจ็ดเจ็ดเนี่ยพระกพลบุญทาขันแก้วกลับขี่ได้ดีอ่าดูนะฮะธงหมากรุกจะบอกแล้วครับคุณนัทครับ เข้าเส้นไปเรียบร้อย ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะฮะโอ้โหที่สองกับที่สามเนี่ย ที่หนึ่งณัฐพลค้ำจูนะฮะแล้วที่สองที่สามนี่โอ้ยเมื่อกี้นี่เสียงกรี๊ดสนั่นเลยนะ
สู้กันสุดหัวใจ
ที่สองก็หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแต่ก็ลุ้นกัน สนั่นเลยสำหรับภัคพลบุญทาขันแก้วนะครับและที่สามนะครับก็พนักการบุญชาลี อ่าก็ยังปรบมือให้กับตำแหน่งที่สี่กับตำแหน่งที่ห้านะครับ โดยตำแหน่งที่สี่นะครับณัฐวุฒิสุขสวัสดิ์นะครับแล้วก็ธัญธัญวัฒน์ใจสมุทรนะครับอ่ะเดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการและพิธีมอบรางวัลนะครับเดี๋ยวเราจะพบกันอีกครู่เดียวกลับมาที่สนามถนอมแกรนด์แคนยอนอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงคู่เดียวครับ กลับมาที่สนามถนอมแกรนด์แคนยอนอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับในพิธีมอบรางวัลกับ แปดสิบห้า ซีซี อายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับวันนี้รู้สึกว่าน้องกันก็เข้าฟอร์มแล้วนะฮะก็สอบถามในส่วนของผู้การทีมนั่นคือตระการทั้งทองจาก เค สี่ห้า สมุนไพรพรหมรังสีนั้นก็บอกว่าน้องยังมีความกังวลนะครับในบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้น้องนะฮะขับขี่ก็ยอมรับนะฮะในสิ่งที่ลุงได้พูดบอกว่าสนามที่แล้วไม่เข้าล็อกแต่แต่พนักงานบุญชาลี ต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าจะกลับไปฟิตยังไง สำหรับตำแหน่งที่สองนั้นนะครับต้องบอกว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับได้รับเกียรติจากคุณธีระอัมพันธ์วิทยาจากผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอิเดมิสึครับ จากโดยบริษัทน้ำมันเครื่องอพอลโลไทยจำกัดให้เกียรติมอบรางวัลครับเรียนเชิญท่านมอบให้กับตำแหน่งที่ห้านะครับสำหรับธัญวัฒน์ใจสมุทรจากสตูล มาจากภาคใต้นะฮะโอ้โห เห็นแล้วต้องบอกว่าถึงแม้กล้องเราไม่จับแต่ก็ได้ใจชาวใต้ทั้งหมดนะครับตำแหน่งที่สี่นะครับสำหรับ ณัฐวุฒิสุขสวัสดิ์จากระยอง สตูลแล้วมาระยองเดี๋ยวเที่ยวหน้านะไปชลบุรี <laughs> สตูลนี้เอามั่ง ส่วนตำแหน่งที่สามนะครับ เป็นของพันธการบุญชาลีวังน้อยมอเตอร์คอร์สสนามหนองว่าอิเดมิสึบริษัทอัมพันธ์การช่างครับมีผลิตภัณฑ์ของอิเดมิสึมอบให้ทุกรางวัลนะครับส่วนรองชนะเลิศครับภัคพลบุญทาขันแก้วบีบอยระยองเรซซิ่ง ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี พี ซี วาย จ่ายพี่โลกระยองครับและปรบมือดังๆให้กับ น้องกันณัฐพลคำชู ยามาฮ่า เค สี่ห้า Maxima Rock Shop ซี ซี อาร์ จัดวันสมุนไพรพรมรังสีสมบัติทัวร์ครับ ท่านนายกสมาคมนะครับคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะฮะก็ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพนะฮะอยู่ใกล้ตุ๊ตู่ทีไรไม่ค่อยไว้ใจสวมแมสตลอด ล้อเล่นนะครับเราตรวจ เอ ที เค แล้วก็รับ wristband เข้าสนามครับเดี๋ยวเราไม่เสียเวลานะครับการแข่งขันในรุ่นต่อไปนี้เราร้อนและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆไปพบกับคุณนัทคนเบื้องหลังครับเชิญครับ